ลงพื้นที่ต่างจังหวัดกันบ้างนะครับจังหวัดพิจิตรครับ
ใช่
เขามีการขับเคลื่อนครอบครัวมั่นคง สังคมคุณภาพดีครับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ ไปที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรนะครับ นายพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานประชุมครอบครัวมั่นคงสุขภาพดีจังหวัดพิจิตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ให้ครอบคลุมทุกมิติแบบองค์รวม ประชาชนอยู่ดีมีสุข ให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์จากการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยกระดับสุขภาพให้คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ครอบครัวมั่นคงมีความสุข สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ลดความเหลื่อมล้ำและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ
ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ จังหวัดพิจิตรเองนั้นเป็นหนึ่งใน สิบสอง จังหวัดต้นแบบ มีการขับเคลื่อนโครงการในพื้นที่ตำบลโรงช้าง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร แล้วก็ตำบลบ้านนา อำเภอวชิระบารมี ทำให้ครอบครัวในพื้นที่เป้าหมายนั้นมีสุขภาวะที่ดีขึ้น ทั้งทางด้านของเศรษฐกิจ สังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นก็มีการคัดเลือกพื้นที่เป้าหมายทั้ง สิบสอง อำเภอ อำเภอละ หนึ่ง ตำบลนะคะ เพื่อที่จะเข้าร่วมเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยค่ะ
อ่า ครับ